พิธีลอดซุ้มกระบี่ งานเกษียณอายุราชการ สถานีตำรวจภูธรพบพระ ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี พุทธศักราช 2568 ได้แก่ ร้อยตำรวจเอกปกรณ์ บุญคง รองสารวัตร ป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ ร้อยตำรวจเอกอมรขาวสวัสดิ์ รองสารวัตร ป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ และร้อยตำรวจเอกเลอศักดิ์ ศรีวงศ์ รองสารวัตรผู้ควบคุมผู้ต้องหาไปศาล สถานีตำรวจภูธรพบพระ
ซ้ายขวา
ประวัติร้อยตำรวจเอกอมร ขาวสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม
แสดงความเคารพ
พุทธศักราช
เกียรติอายุราชการ
2508 บ้านเลขที่ 6 ตำบลท่าไม้
ตรงหน้า
อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ บรรจุดำรงตำแหน่งครั้งแรก เป็นลูกแถวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 6 เมื่อวันที่ 30 มกราคมพุทธศักราช
วันทยา
2528 ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์วันที่ 16 กรกฎาคมพุทธศักราช
เรียนเชิญท่านผู้เกษียณนะครับ ร้อยเอก อมร ขาวสวัสดิ์ ซุ้มกระบี่พร้อม
2553 และย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2556 จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ
ร้อยเอกอมรขาวสวัสดิ์รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการ
ในตำแหน่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปราม
ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระ
สถานีตำรวจภูธรพบพระ จังหวัดตาก
ร้อยเอกประกรณ์บุญคงรองสารวัตร
ประวัติร้อยตำรวจเอกปกรณ์ บุญคง เกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2507 ที่บ้านเลขที่ 183/3 หมู่ 3 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง
ร้อยเอกประกรณ์บุญคงรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระ
จังหวัดสุโขทัย บรรจุดำรงตำแหน่งครั้งแรก ลูกแถวธุรการสถานีตำรวจภูธรพบพระ จังหวัดตาก เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2541 จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ตำแหน่ง รองสารวัตร งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพบพระ
งานเมนกลาง เออน้ำไหล3 วัน ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม